ผมอยากเป็นพี่ตูนบินได้ ทำยังไง ผมอยากบิน
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
No เอาแล้วพบกับผม Minecraft แบบไทยไม่บอกนะ ก็อยู่กับเซิร์ฟ Original Thailand นะครับมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับมา อยากสร้างบ้านนู่นนี่นั่นมาลองเล่นได้นะครับ แล้วก็เดินไปหาเนี่ย มาอย่างแรกกับคำแนะนำ หินการเกียนอะไรอย่างงี้ talk ของแอดมินอะไรอย่างงี้มา เข้าได้นะครับ นี่ก็ที่โหลด Texture Pack นะครับก็กดปุ๊บ กด Enter แล้วก็กดเนี่ย แล้วก็มาอันนี้ก็เป็นพวก quest อะไรอย่างงี้นะครับ มาเดินแลกได้นะครับ นี่สมมติเราจะเอากล่องนี่อ่ะ แป๊บหนึ่งพอดีของเต็มขอทิ้งแป๊บ พอดีว่าแบบเรื่องลองเล่นมาแล้ว นี่ก็หนุกดีนะครับตายห่าแล้ว เหมือนอยากต้องการนมมาก นี่ครับได้อะไรอย่างนี้มาเยอะแยะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่เป็นพวก เอาเงินนะครับก็เอาปุ๊บก็จะได้เงินมาด้านขวานะครับ จะเห็นสังเกตแล้วมีด้านขวามีบอกว่าเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเน็ตแล้วก็ คนนะครับ นี่ของฟรีนะครับ ก็เข้ามาเอาของฟรีได้นะครับก็มาเอาเนื้อเพื่อจะกินตอนเดินทาง ตะลุยหาลาดตระเวน อะไรอย่างงี้นะครับอ๋ออยู่ดีก็ความรู้สึกเป็นอะไรอย่างงี้ แปลกๆนี่ก็เป็นพวกน้ำยานะครับ ช่วยครับหาต่อ นี่ก็ที่เติมเงินนะครับมา ก็นี่ครับนี่ก็ของพวกเซตเทพทูครับเติม350ก็จะได้พวกรับไปเลยครับเทพทูครับเซตเทพทูอย่างนี้เติม300นี่ก็ได้มาหมดเลยนะครับ อันนี้เขาก็เอามาให้ผมมาลองใช้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองตอน วาร์ปไปหาอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นพวก VIP นะครับก็เป็น VIP ถาวรนะ VIP 2 VIP 3 VIP 4ก็เทพทูนะครับ ก็มาหาลองเล่นได้นะครับ นี่ก็คืออะไรไม่รู้ว่าลองหน่อยเดียว นี่ครับ VIP ก็กดทับไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับได้อะไรอย่างนี้ ของผมนี่ได้ยศไอ้นี่มาแล้วก็เป็นยศ YouTube นะครับ นี่เป็นพวกที่แลกยาอะไรอย่างนี้ครับ ก็เดินหาต่อนะครับนะ แวบ นี่พวกที่ตีนะตีบวก ตีบวกอะไรอย่างงี้ นี่พวกฉายานะครับ ก็ซื้อได้นะครับ50,000นะครับประมาณนี้ฉายาเกียนนะครับ เรื่องของบริจาคไม่มีใครบริจาคเลย ไม่มีเราก็บอมั่ง เว็บบริจาค เนี่ยเป็นพวก shop นะครับ แล้วก็มาดู shop นะครับ นี่เป็นพวกป้ายขายของนะครับซื้อของดิ แบบมาซื้อได้นะครับอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดินดูดีแวะอะไรอย่างนี้ เดินแวะได้นะครับมา ช่วยครับ ก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับนะ โอเคกลับกันมาต่ออีกรอบนะครับ ก็อย่างเทพทูนี่ก็ไฟล์ได้นะครับ เรียบร้อยเราจะไฟล์บินหานะครับอันนี้ก็เดินมาปุ๊บก็เลี้ยวขวามาก็จะเจอที่วาร์ปนะครับ นี่เป็นพวกที่วาร์ปอะไรอย่างนี้ นี่สร้างบ้าน1บ้าน2 PVP ฟาร์มของนรก shop อะไรอย่างนี้นะ ไปดู shop ก่อนยา นี่เป็นพวก shop อย่างนี้นะก็ มาดูได้นะมาเลือกของซื้ออะไรอย่างนี้ได้นะครับ ไปดูต่อดีกว่า นรกนี่ไม่ต้องไปดูก็ได้นะก็เหมือนตามเคยครับนรกปกตินะครับ เนี่ยไปฟาร์มของเนี่ย เล่นจนเพลินมาฟาร์มที่นี่ครับ แล้วก็ บูม headshot นะครับ ซอมบี้เกิดมาได้ยังไงเนี่ย ซอมบี้เกิดซอมบี้เกิด ไก่เกิดอุ้ย นี่ครับ เราก็มารีวิวปืนอย่างนี้นะครับ นี่ครับรีวิวปืนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้เนื้ออะไรอย่างนี้ก็มาขายนะครับ เรียบร้อย หมูเกิดก็มาฆ่าได้นะครับ ปู ตู ตู เรียบร้อยแล้วเก็บเนื้อใช่ไหมครับ ก็ขายแวบเรียบร้อย แล้วก็ ไปดูต่อเดียวนะครับ นี่ก็มาที่ PVP ต่อดีกว่านะครับ แวบเรียบร้อย นี่เป็นพวก PVP มาตีกันได้นะมา อย่างนี้ โอเคครับกลับมากันต่ออีกรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นที่วาร์ปนะครับ วาร์ปไปทำอะไรครับ มินิเกมนะครับเล่นปุ๊บปั๊บตะรับตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยกดปุ๊บได้แอปเปิลปั๊บ แล้วจับนะครับ ไวไหมครับมินิเกม เกมไม่เล่นง่ายนะครับ แค่กระโดดความสูงเยอะแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นี่ก็มินิเกม2เหมือนกันนะครับ ขี้เกียจแล้วรีวิวมินิเกม ช่วย นี่ก็อะไรอะ warp zone นะครับ home zone เป็นแบบ กดที่ป้ายแล้วจะทำการซื้อทันทีราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาซื้อกันได้แถวๆนี้นะ ราคาก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ จะใหญ่จะเล็กจะยาวจะเล็กจะใหญ่อะไรอย่างนี้ก็มาดูได้ เว็บกลับต่อเดียว โอเคเรียบร้อย มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูเมื่อกี้เห็นที่วาร์ปอีกอันหนึ่งนะครับ ใช่ รับ ปึ๊บ คำเตือนโลกแห่งความตายตายของตกนะครับ ระวังด้วยนะครับผม แล้วไปแม่งเลยช่างแม่ง ตกช่างมัน แต่ขออย่าตาย ปู ไม่ได้เล็กหรอก ปู มาฟาร์มของอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับ ตู ตู ตา ตา headshot เดี๋ยวมานะครับ โอเคกลับกันมาต่ออีกรอบนะครับ กิจธุระนะครับมา ถึงไหนแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นพวกของหาฟาร์มนะครับ มี quest พวก หิมะอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เป็นพวกที่ฟาร์มของนะครับ ก็มาเปิดกล่องหาได้นะครับ ฟาร์มเฮาสดใหม่ทุกเช้า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็กล่องบางกล่องก็เปิดไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ได้เงินด้วยนะครับมาตั้ง600โอเค น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่ามาลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะ ก็ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลาก่อนครับผม